ที่ผ่านมาเราเรียนทศนิยม1ตำแหน่งและ2ตำแหน่งไปแล้ว เดี๋ยววันนี้มาเรียนเนื้อหาเรื่อง การอ่านและการเขียนทศนิยมไม่เกิน3ตำแหน่ง ขอทบทวนก่อนทศนิยม1ตำแหน่งแทนด้วยส่วนอะไรคะ ส่วน อ่ะมีตัวเลขหลังจุดกี่ตัว 1ตัว ทศนิยม2ตำแหน่งล่ะแทนด้วยส่วนอะไร ส่วนร้อย มีตัวเลขหลังจุดทศนิยม2ตัว โอเค เดี๋ยวทบทวนความเข้าใจ เดี๋ยวทุกคนจะได้บัตรทศนิยมคนละ1บัตร จากนั้นจะให้ลุกทีละแถว เพื่อนำบัตร มาติดบนกระดาน ตรงนี้เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง1ตำแหน่งตรงนี้ล่ะ2ตำแหน่งโอเค เดี๋ยวครูนิ้วจะแจกให้ทุกคน คนละ1บัตร อ่ะเริ่มเลยค่ะ
ได้ 8.3 ค่ะ
ต่อไปเลย นี่เดี๋ยวอ้อมไปฝั่งนู้นนะถ้าเสร็จแล้วเพชรมาเลย
2.9 ครับ คุณครับ
ไปอ้อมฝั่งนู้นไม่เป็นไร
9.32 ค่ะ
ต่อเลยมาเลย
ได้ 2.21 ครับ
มาต่อเลยไปเฟิร์น
11.3 ค่ะ
ได้ 86.3 ครับ
ต่อเลย แต่ต่อไปมาเลยลูก
3.43 ค่ะ
เสร็จแล้วอ้อมออกฝั่งนู้นนะ
ผมได้ 8.9 ครับ
ผมได้4 4 6 7ครับ
อ่านใหม่
4.67 ครับ
ได้
โอเค เดี๋ยววันนี้มาเรียนในเรื่องของการอ่านและเขียนทศนิยม3ตำแหน่งกันนะคะ อ่ะทุกคนดูตารางบนกระดาน เราจะรู้ได้ยังไง ว่าเราจะสามารถเขียนเศษส่วนจากตารางเนี้ยได้เท่าไหร่ วิธีการก็คือ เห็น สี่เหลี่ยมนี้ไหม ช่องนี้พอขยายมาแล้วจะเป็นช่องเล็กทั้งหมด10ช่อง โอเคไหมคะ ในช่องนี้นะ แล้วนับดูว่าช่องแนวนี้มีทั้งหมดกี่ช่องนะ อ่ะมีทั้งหมด10ช่อง และมีช่องเล็กๆอยู่ด้านในอีก10ช่อง เอา10มาคูณ10เป็นเท่าไหร่ แถวนี้มี100แล้วแถวล่างเนี่ยคิดว่าจะมีกี่แถว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มีอีก10ดังนั้นแถวละ100มี10แถวเอา100คูณ10เป็น โอเคดังนั้นสี่เหลี่ยมนี้จะมีทั้งหมด 1,000 ช่องเล็ก แล้วเราพอจะรู้หรือยังว่าทศนิยม3ตำแหน่งแทนด้วยส่วนเท่าไหร่ ส่วน 1,000 โอเค เรามาดูซิว่าเราจะเขียนเป็นเศษส่วนและทศนิยมจากภาพนี้ได้อย่างไร นับส่วนที่แรงเงาว่ามีกี่ช่อง นับเองนับเองในใจ เนี่ยหนึ่งช่องนี้แทนกี่ช่องเล็กนะที่เรานับไปเมื่อกี้ แทน10ช่องเล็กแล้วนับดูมีช่องใหญ่กี่ช่อง กี่ช่อง10ช่องก็เป็นเท่าไหร่10คูณ10เป็น แล้วตรงนี้กี่ช่องเล็ก ก็รวมเป็น ส่วนทั้งหมดเท่าไหร่ ก็จะได้เป็นเขียนเป็นเศษส่วนได้เป็น เขาคิดเหมือนเราเลยเขียนเศษส่วนได้เป็น105ส่วน โอเคแล้วจะนำมาเขียนเป็นทศนิยมได้อย่างไรนะ เขียนเป็นเลขทศนิยม3ตำแหน่งได้ดังนี้ การเขียนเป็นทศนิยม3ตำแหน่งเหมือนเดิมมีจุดใช่ไหมคะแล้วหลังจุดต้องมีกี่ตัว เพิ่มมาจากทศนิยม2ตำแหน่ง1ตัวโอเค 0. โอเคแล้วการอ่านก็อ่านเหมือนเดิม 0.105 โอเคมาดูข้อถัดไป โอเคมีให้เขียน ดูในหลักการคิดเขาบอกว่าทศนิยม1ตำแหน่งสามารถเขียนเป็นทศนิยม2ตำแหน่งโดยเพิ่มศูนย์ไป1ตัวแล้วทศนิยม1ตำแหน่งเขียนเป็นทศนิยม3ตำแหน่งโดยเพิ่มศูนย์ไป2ตัวยกตัวอย่างทศนิยม1ตำแหน่งคือ 0.5 อยากให้เป็นทศนิยม2ตำแหน่งเติม0ลงไปก็จะเป็น 0.50 ถ้าอยากให้เป็นทศนิยม3ตำแหน่งเขาบอกว่าเติม0ไป2ตัวก็จะเป็น โอเคมาช่วยกันตอบ ข้อนี้ โอเคต่อไปช่องสีเหลือง หนึ่งตำแหน่ง ถูกต้องต่อไปสีเขียว โอเค อ้าวสามตำแหน่งก่อนก็เป็นสามตำแหน่งเป็นเท่าไหร่ ขอสองตำแหน่งอีกทีนึง ตัวสุดท้ายขอเลขที่16ยกมือ โอเคตัวสุดท้ายตอบเท่าไหร่ เฮ้ยเลขอะไรดูดีๆเอาใหม่เอาใหม่
3,462.200 3,465.200
เอาเพื่อนคิดว่าถูกไหมคะ โอเคผมเลขเพื่อน ดังนั้นเราจะสรุปได้ว่าทศนิยม3ตำแหน่งจะมีเลขโดดหลังจุดทศนิยมกี่ตัว3ตัว โดยเลขโดดหลังจุดทศนิยมนั้นจะแทน1,000ส่วนที่เท่าเท่ากัน มีเกมมาให้คิด ข้อที่หนึ่งเอาทั้งห้องนะวันนี้เหมือนเดิมชาวนาเราเข้าไปขาย เราจะเป็นผู้บังคับว่าชาวนาจะได้ข้าวหรือจะได้สัตว์ประหลาดไปเฮ้ยจะได้เงินหรือจะได้สัตว์ประหลาด ใครตอบรถรางที่หนึ่งยกมือ รถรางที่สองยกมือ รถรางที่สามยกมือ มติเอกฉันท์รถรางที่สาม เป็นคำตอบที่ ต่อไปข้อที่สอง ทศนิยมนี้อ่านได้ว่าอย่างไร มันคือเลขแปดนะมันคือเลขแปดนะ ใครตอบรถรางที่หนึ่งยกมือ รถรางที่สองยกมือ รถรางที่สามยกมือ มติเยอะสุดเป็นรถรางที่สามสมมติว่าตรงนี้คือเลขแปดนะ คำตอบคือรถรางที่ สาม อ่ะข้อต่อไป พร้อมหรือยัง รถรางที่หนึ่งรถรางที่สองรถรางที่สามอ่านพร้อมกันซิตอบเท่าไหร่ โอเคงั้นแปลว่าได้เงินทั้งหมดเลยข้อสุดท้ายของวันนี้ เศษส่วนนี้เขียนเป็นทศนิยมได้อย่างไร ขอตัวแทนตอบ เลขที่20ตอบรถรางที่1 2หรือว่า3รถรางที่อ่ะเพื่อนเป็นตัวแทนนะทุกคนคิดว่าเราจะได้เงินหรือได้ของดี
ได้
ดูรถรางที่3ของเรา เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาทบทวนความเข้าใจมีเกมให้เล่นทุกคนเห็นต้นไม้ตรงนี้ไหม วันนี้มีเกมมาให้เล่นมีชื่อว่าเกมต้นไม้ทศนิยม3ตำแหน่งวิธีการเล่นก็คือ ทุกคนจะได้ลูกส้ม จากนั้นดูว่าลูกส้มของเราได้เป็นทศนิยมเท่าไหร่ แล้วนำทศนิยมนี้มาติด ให้ตรงกับลูกของมันโอเคไหมคะเข้าใจกติกาแล้วนะพร้อมหรือยังพร้อม แล้วให้ทุกคนหลับตา หลับตาลง ตอนออกไปติดที่ต้นไม้เราต้องส่งเสียงพูดด้วย ว่าส้ม ลูกนี้แทนทศนิยมเท่าไหร่ไม่งั้นต้นไม้จะติดเราออกมาทันทีถ้าเราไม่พูด โอเคไหม
ได้ 0.731 ค่ะ
จริงหรือเปล่าโอเคต่อไป
ได้ 0.267 ครับ
ได้ 0.101 ครับ
แลเลยนะแลดูเลยนะอย่าไปวางที่นะ
ได้ 0.312 ค่ะ
ได้ 0.001 ค่ะ
ได้ 0.339 ค่ะ ได้ 0.706 ค่ะ ได้ 0.897 ครับ
ได้ 0.005 ครับ ได้ 0.011 ครับ
เอา ได้ 0.007 ครับ
ได้ 0.045 ค่ะ 0.575
ได้ 5.555 ค่ะ
ได้ 0.567 ค่ะ 0.567 ค่ะ
0.023 ค่ะ
ได้ 0.008
ตรวจสอบส้มดูกันเพื่อนใส่ส้มถูกต้องไหมถูกค่ะเมื่อกี้มีใครไม่พูดและโดนต้นส้มถีบมีไหมคะ มีไหมไม่มีแปลว่าทุกคนพูดก่อนเข้าไปหาต้นส้มโอเคเดี๋ยวทบทวนความเข้าใจเป็นรายบุคคล เขียนทศนิยมเป็นตัวหนังสือ8ข้อและเขียนจากตัวหนังสือให้เป็นตัวเลข8ข้อรวม16ข้อกี่นาที10 นาทีโอเคไหมคะ อ่านข้อสอบนี้ข้อไหน โอเคค่ะ ข้อสอบได้ข้อไหน90อะไร โอเคเก่งแล้ว97ข้อสอบอ่านให้ถูกก่อนแล้วค่อยเขียน ยังคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยกัน ข้อที่1จงเขียนทศนิยมเป็นตัวหนังสือข้อ1เขียนได้ว่า 3.434 ข้อนี้ใครถูกยกมือ ข้อที่2 20.081 ดูด้วยนะใครสะกด คำไหนผิดแก้ด้วยข้อนี้ใครถูกต้องยกมือ ต่อไปข้อที่3 4 เขียนศูนย์ถูกยังบางคนยังเขียนผิดอยู่นะ สรุปเนื้อหาในวันนี้เรียนเรื่องอะไรไปคะ ทศนิยม3ตำแหน่งแทนด้วย ส่วนพันมีตัวเลขโดดหลังจุดทศนิยมกี่ตัว3ตัว มีคำถามขอยกตัวอย่างหนึ่งข้อทำเศษส่วนที่คุณนิ้มเขียนบนกระดาน แล้วตอบเป็นทศนิยมพร้อมกันรับทราบไหมคะ เศษส่วน 9,876 ส่วน 1,000 ทำเป็นทศนิยม3ตำแหน่งได้ เยี่ยมทศนิยม2ตำแหน่ง เยี่ยม1ตำแหน่ง โอเคปรบมือให้ตัวเอง โอเค วันนี้เก่งมาก จากทศนิยม3ตำแหน่งไปเรียนเรื่องการเปรียบเทียบการเรียงลำดับและไปเรียนการบวกการลบด้วยนะคะโอเค วันนี้คุณครูบอกกันค่ะเราไปทั้งหมดค่ะคุณครู